ไม่ร่าเริงเหมือนเคย ปารีณาเดินซึมเข้าสภา หลังถูกชี้มูลผิดร้ายแรง ปารีณา สส.พรรคพลังประชารัฐ เดินซึมเข้าประชุมสภา หลัง ปปช.ชี้มูลจริยธรรมร้ายแรง ไม่ขอพูดถึงคดี ด้านเพื่อนผู้แทน พากันให้กำลังใจ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ที่รัฐสภา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ได้เดินทางมาประชุมสภาผู้แทนราษฎรตามปกติด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ไม่ร่าเริงเหมือนเคย หลังจากวานนี้ทาง ปปช.ชี้มูลผิดจริยธรรมร้ายแรง และส่งให้ศาลฎีกาพิจารณาต่อ โดยนางสาวปารีณาปฏิเสธที่จะพูดถึงคดีความดังกล่าว และยืนยันเช่นเดิมว่าจะขอพูดคุยรายละเอียดกับทนายความก่อน เพราะเป็นคดีแรกในประเทศไทย ขอเวลาให้ทนายความปรึกษาข้อกฎหมายให้ละเอียดก่อน ตอนนี้ตนยังไม่อยากพูดอะไร เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าเมื่อคืนนี้นอนหลับหรือไม่ นางสาวปารีณาตอบเพียงสั้นๆว่าก็โอเค อย่างไรก็ตาม ระหว่างเดินเข้ามาที่อาคารรัฐสภา มีเพื่อนสสต่างแวะเข้ามาทักทาย และให้กำลังใจนางสาวปารีณาเป็นระยะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด
คุยกับปารีณาได้จ้ะ เมื่อคืนนอนหลับไหมเนี่ย
ก็โอเคค่ะ
ตามเลย
ซึ่งเป็นฝ่ายคอมพิวเตอร์ของรัฐสภา ได้ไปหารือด้วยกระบวนการที่ผ่านมาตลอดตั้งแต่ผมเข้ามาผมก็ไม่เคยอยู่นิ่งเลย แล้วผมถึงได้รายงานตามปริมาณที่เมื่อสักครู่ได้รายงานท่านเนี่ย
บังคับใช้แล้ว บริษัทจะต้องแจ้งให้กับสำนักงานคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และแจ้ง
เคค่ะ
อืม ไม่ทันนี้ก็คุยกับพี่ทศพลไปบ้างยัง
เชิญนะเชิญนะ
ได้คุยไปบ้างยัง
ก็
คุยกับทาง
มันเป็นคดีแรกของประเทศไทย
อืม
ก็ให้เขาศึกษาดูให้ละเอียดก่อน
อืม คือก็ยังไม่พูดอะไรเนาะ ได้จ้ะ เมื่อคืนนอนหลับไหมเนี่ย
ก็โอเคค่ะ